สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเสาวลักษณ์ ฤทธิเกษรนะคะ วันนี้เรามาพบกับรายวิชาโภชนาการนะคะ รายวิชานี้มีทั้งหมดด้วยกัน เจ็ด หน่วย ซึ่งวันนี้เราจะมา เริ่มหน่วยแรกกันนะคะ หน่วยแรกก็จะเป็น จะเป็นความรู้นะคะ ความรู้เกี่ยวกับ โภชนาการนะคะ ความหมายของโภชนาการ โภชนาการเป็นวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับระบบการเปลี่ยนแปลงของสารอาหาร และการใช้สารอาหารในร่างกายนะคะ อาหาร หมายถึงเครื่องดื่มที่เรา กินดื่ม หรือรับเข้าสู่ร่างกาย เป็นได้ทั้งของแข็งและของเหลว นะคะ เช่น ข้าว น้ำ อากาศ เครื่องดื่ม เป็นต้นนะคะ โภชนาการ หมายถึง การเปลี่ยนแปลง ของอาหารในร่างกาย ซึ่งจะเป็น กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เริ่มตั้งแต่ การใช้สารอาหารในร่างกาย การย่อย การดูดซึม และการขับถ่ายนะคะ นอกจากนี้ยังรวมถึงการกำหนดอาหารให้เหมาะสม กับความต้องการในร่างกายในสภาวะ และวัยต่างๆ กล่าวกล่าวโดยย่อก็คืออาหารหมายถึงสิ่งที่เรากิน ส่วนโภชนาการ เป็นศาสตร์แห่งการกินนะคะ ความสำคัญของโภชนาการนะคะ เป็นที่ยอมรับ ว่าโภชนาการเป็นรากฐานของ สุขภาพ ซึ่งมีความสำคัญต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตของมนุษย์ดังนี้นะคะ หนึ่ง โภชนาการกับสุขภาพกายนะคะ ข้อย่อยลงมานะคะ ก็จะเป็นขนาดของร่างกาย ปัจจัยสำคัญ มีอิทธิพลต่อขนาดของร่างกายก็คือพันธุกรรมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งทั้งสองประการนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด เด็กแต่ละคนจะเจริญเติบโตได้สมบูรณ์ ตามขอบเขตที่พันธุกรรมของตนกำหนดไว้ ได้มากน้อยเพียงใดนั้น ต้องขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อม และสิ่งแวดล้อมที่สำคัญ สำคัญมากสำหรับการเจริญเติบโตก็คือโภชนาการนะคะ ซึ่งเราสามารถปรับปรุงแก้ไขได้ ซึ่งต่างจากพันธุกรรมที่เราไม่สามารถเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงตามความต้องการของเราได้นะคะ เด็ก ได้กินอาหารเพียงพอกับความต้องการของร่างกาย คือ มีโภชนาการดีตามเกณฑ์ มีการเจริญเติบโตตามปกติ นะคะ แรกเกิดก็น้ำหนักจะประมาณ สอง สองจุดห้า ถึง สาม กิโลกรัมนะคะ อายุ ห้า เดือน อัตราการเพิ่มของน้ำหนักตัวจะเป็น สอง เท่าของแรกเกิดนะคะ อายุ สิบสอง เดือน อัตราเพิ่มของน้ำหนักตัวจะเป็น สาม เท่าของแรกเกิด อายุ สามสิบ เดือน อัตราเพิ่มของน้ำหนักตัวจะเป็น สี่ เท่าของแรกเกิด อายุ ห้า ปี อัตราการเพิ่มของน้ำหนักตัวจะเป็น ห้า เท่าของแรกเกิด และ อายุ สิบ ปี อัตราการเพิ่ม น้ำหนักตัวจะเป็น หก เท่าของ ของแรกเกิดนะคะ แรกเกิดความยาวหรือส่วนสูง จะอยู่ที่ ประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ พอ หก เดือนก็จะ ความยาวหรือส่วนสูงก็จะเป็น หกสิบห้า เซนติเมตร หรือเพิ่มเดือนละ สามถึงสี่ เซนติเมตรนะคะ อายุ สิบสอง เดือน ความยาวหรือส่วนสูง จะเพิ่มเป็น เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร หรือเพิ่มเดือนละ หนึ่ง เซนติเมตร อายุ หนึ่งถึงเจ็ด ปี ส่วนสูงนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร อัตราการเพิ่มปีละ ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตร นะคะ ในขณะที่เด็กที่ขาดสารอาหารหรือโภชนาการไม่ดี จะมีร่างกายซูบผอมแล้วก็จะเจริญเติบโตช้า กล้ามเนื้อลีบผิวหนังเหี่ยวย่น แคะแกนไม่แข็งแรงนะคะ และเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ร่างกายก็จะผอมแห้งอ่อนแอ ด้านความสามารถในการต้านทานโรคนะคะ ร่างกายของผู้ที่มีโภชนาการดี จะมีความสามารถต่อการต้านทานโรคได้ดีกว่าร่างกายที่ผู้ที่มีภาวะโภชนาการ ไม่ดีนะคะ เด็กบางคนจะเป็นหวัดง่าย เมื่ออากาศร้อนจัดหรือเย็นจัดก็จะไม่สบาย จากการสังเกตพฤติกรรมในการกินมักจะมักจะพบว่า เป็นผู้ที่เลือกอาหารไม่สนใจการกินอาหารที่มีประโยชน์ มีโภชนาการที่ไม่ดีนะคะ ส่วนเด็กที่มีโภชนาการที่ดีรู้จักกินอาหารที่มีประโยชน์ มักจะไม่ค่อยเป็นหวัดหรือ ถ้าเป็นก็จะก็อาจจะมีอาการที่ไม่รุนแรงหายได้เร็วกว่า ต่อไปนะคะ ความมีอายุยืน ซึ่งมนุษย์เราทุกคนนะคะ ก็ปรารถนาที่จะมีอายุยืนยาวกันเกือบทั้งนั้น บางคนถึงกับยอมเสียเงินจำนวนมากนะคะ ซื้ออาหารเสริมซื้อยา ซื้อของแพงของราคาแพงๆมารับประทาน เพื่อชะลอความแก่และยืดการตาย แต่ความเป็นจริงแล้วคนที่จะมีอายุยืนได้จะต้องมีสุขภาพดี ซึ่งมีปัจจัยดังต่อไปนี้นะคะ คือ หนึ่ง สภาพแวดล้อมที่ปราศจากมลพิษ ดินน้ำ อากาศ ไม่ปนเปื้อนสารเคมีหรือสารพิษ ทำให้คนเราดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุข ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บบั่นทอนสุขภาพ ที่เราเรียกว่าตายผ่อนส่งนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อสอง ความก้าวหน้าทางการแพทย์สามารถเอาชนะโรคภัยไข้เจ็บได้มากขึ้นนะคะ ข้อต่อไป ความสนใจในเรื่องโภชนาการ ซึ่งทำให้มนุษย์รู้จักเลือกบริโภคอาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงอาหารที่ให้โทษเป็นพิษ อาหารปนเปื้อน เชื้อโรค สารก่อมะเร็งต่างๆนะคะ ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าโภชนาการเป็นปัจจัยที่มีผลในด้านความมีอายุยืน ความเจริญเติบโตของสมอง หญิงมีครรภ์ที่โภชนาการไม่ดี มีการขาดสารอาหารในระยะสามเดือนสุดท้ายของการตั้งครรภ์จะมีผลทำให้การเจริญเติบโตทางสมองของทารกชะงัก เซลล์สมองน้อยกว่าปกติ และเมื่อคลอดแล้วทารกยังคงขาดสารอาหารอีกระยะ หนึ่งถึงสาม ขวบนะคะ สมองจะหยุดการเจริญเติบโตกลายเป็นเด็กปัญญาอ่อนในที่สุด ซึ่งนับเป็นความเสียหายร้ายแรงต่อเศรษฐกิจและการพัฒนาสังคมนะคะ สมรรถภาพทางปัญญา จากการทดจากการศึกษาทดลองสมรรถภาพทางปัญญาโดยใช้แบบทดสอบสติปัญญาของเด็กที่มีภาวะโภชนาการต่างกันพบว่าเด็กที่ขาดอาหารแม้จะอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ดีก็ตาม แต่กลับมีสมรรถนะทางปัญญาต่ำ มีความเข้าใจและการรับรู้ช้า ขาดความกระตือรือร้น ขาดความสัมพันธ์ระหว่างมือตา ซึ่งจะตรงข้ามกับเด็กที่ได้รับสารอาหาร หรือโภชนาการที่ดีนะคะ ประสิทธิภาพในการทำงาน จากการศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการทำงานของคนสองกลุ่มในโรงงานกลุ่มที่หนึ่งกินอาหารเช้า กลุ่มที่สองไม่ได้กินอาหารเช้า พบว่ากลุ่มที่หนึ่งทำงานได้นานกว่า มีความอดทนสูงกว่า ไม่ปรากฏอาการอ่อนเพลีย ส่วนในกลุ่มที่สองจะแสดงอาการเหนื่อยง่าย ขาดสมาธิ ความเอาใจใส่ต่องานที่ทำ เนื่องจากร่างกายขาดสารอาหารนั่นเอง โภชนาการกับสุขภาพจิตนะคะ ความมั่นคงทางอารมณ์ มีรายงานว่าการทดลอง หนูที่ขาดวิตามิน บี หนึ่ง มักจะมีความกังวลหงุดหงิด ฉุนเฉียว ระงับอารมณ์ไม่ได้ แต่อาการดังกล่าวจะหายไปภายหลังได้รับอาหารที่เสริมวิตามิน บี หนึ่ง นอกจากนี้ยังมีรายงานจากการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนที่กินอาหารเช้าและอาหารกลางวัน เปรียบเทียบกับนักเรียนที่ไม่ได้กินอาหารทั้งสองมื้อ ว่าเด็กกลุ่มหลังจะมีอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียว ตรงข้ามกับเด็กกลุ่มแรกที่มีอารมณ์แจ่มใส สุขภาพจิตดี ความมั่นคงทางประสาท โภชนาการมีผลต่อระบบประสาทของทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย คนมีคนไข้ ไปพบแพทย์ด้วยอาการอ่อนเพลีย เบื่ออาหาร นอนไม่หลับ กังวล ตกใจง่าย ชาตามปลายนิ้วมือนิ้วเท้า มีความรู้สึกมึนงง ขาดความกระปรี้กระเปร่า เมื่อแพทย์รักษาด้วยการให้วิตามินบีรวมอาการต่างๆ เหล่านั้นค่อยๆหายไป ทั้งนี้เพราะอาการแปรปรวนของระบบต่างๆในร่างกาย เกิดจากการจากเซลล์ขาดพลังงาน เนื่องจากการขาดสารอาหารนั่นเอง จากที่กล่าวข้างต้นนี้ย่อมแสดงให้เห็นว่าโภชนาการเป็นพื้นฐานสำคัญของสุขภาพกายและสมรรถภาพในการทำงานของการดำรงชีวิตของมนุษย์